นี่ไอเบนตัวแล้วไอเบนไอเบนอุ้ยไอเบนโดนแล้ว ไอเบนโดนแล้วอุ้ยไอเบนโดนแล้ว อุ้ยโดนเหมือนกันครับ ตัวใหญ่ครับไอเบน อู้สองตัวเลยดูไอเบนนี่เอ้ยอู้ใครใหญ่กว่ากันไอเบนดูดิ ยื่นมาดิโอ้ย เหยื่อผีสิงนะครับกินแล้วครับกินแล้ว กินแล้ว เดี๋ยวลองนะครับ ฟังเสียง อ้าว จ้าไว้มองเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน เฮ้ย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 โดนครับ โดนนะครับ กำลังบ่นนะครับ เรียบร้อยเลย ตัวสวยอยู่นะครับนี่ อ้วนๆ เฮ้ยโดน <laughs> โดนแล้ว ตัวไม่ใหญ่นะครับตัว เนี้ยอุ้ย เนี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดน โดนด้วย เฮีย โอ้ย เรียบร้อย
<laughs> โอ้ย
ไหนเอาจุดหยิบมาดิ หยิบมาสิ
อืม
อุ้ยโดนแล้ว
อืม
เห็นไหม ถ่ายยัง
อืม
อุ้ย อุ้ยไม่ทันเลยนะครับตากล้องถ่ายไม่ทันเลย หย่อนลงไปนะครับยังไม่ได้ถ่ายเลยกินเลย อุ้ยไม่โดน ไม่โดนเหรอ
กิน ทำกิน แรงด้วย
มันเหมือนอะไรอะ ตัดเลยบ่
ตัวสวยมากเลยของเจ้าเบน โดนไอ้เบน
ยัง
ต่อเด้อ
ยัง
อุ้ยโดน
อุ้ย
อุ้ย
มีไซส์มีไซส์
ไอ้ โอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว กลางคืนก็แดก กลางวันก็แดก อร่อยจริงๆเหยื่อผีสิง เฮ้ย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  โดนอีกแล้ว เฮ้ย หลุด ตัวเล็ก